ใช่ไงกูจะได้เก็บมึงไง
ทำ
เก็บอะไรก็แค่ทำดีๆอ่ะไม่ได้ตังค์
เออ
มันยังไม่เสร็จกูจะรับเงินได้ไหมมันไม่ให้กูหรอกถ้ากูไม่เสร็จ
50 เอาพี่หน่อย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะ
ได้หรือยังทักตังค์ให้มันดู
กูจะเอาไงกูเอาอยู่แล้ว
อย่านะ ตบนะตบนะ
เออ
2 ต่อ 1 นะ
แล้วมึงไม่ทำมึงก็ไม่ต้องรับกู
อ้าว
เออ
แล้วพี่หน่อยมาให้เราทำไมอ่ะ
เออ กูไม่รู้จักไอ้หน่อยไอ้หน่อยกูไม่รู้จักพวกมึง
แล้วก็ให้สมจิต
แล้วมึงจะไปไหนตรงนี้ยังไม่เสร็จเลย
เออแล้วมึงมาเอาเงินให้กูได้ไงอ่ะเออ
ไม่งั้นมันก็ไม่ได้ตังค์
ไม่เป็นไรสมจิตฉันให้เธอ ฉันให้เธอ
ไม่ได้พี่ฉันได้แบ่งกันมาแล้ว
อ่ะ
เออช่างมึงเลย
เออเออ
อ้าวตัวเองไม่ได้แล้วมาโวยวาย
ไม่ใช่ ก็กูไม่ทำงานยังไม่เสร็จเหมือนมึงเนี่ยมึงได้เสร็จแล้วมึงก็ทำไปดิกูยังไม่เสร็จกูก็ต้องรับเงินได้ก่อนจะที่ไหนอ่ะ
แล้วพี่หน่อยอ่ะ
ก็เรื่องของพวกมึงไหม
ทำไมพี่หน่อยทำได้แต่เมียพี่หน่อยได้อย่า
มึงไม่บ้าเนี่ย มึงไม่บ้าก็ใช่
เออ
โวยวายได้ไหนลุกมานี่
มึงฟังกูด้วย
เออเออ
ถ้ากูไม่เสร็จกูไม่ได้รับเงินมึงเสร็จแล้วมึงก็นั่งลงถ้าไม่เสร็จกูจะเอาเงินได้ไงมึงอย่าพึ่งไป
เออเอาเอา
เยอะ
ทำไม
เออ
เยอะทำงานนะแกทำงานยังไม่เสร็จเลยแกได้ตังค์แล้วใช่ไหม
ก็มันยังไม่เสร็จเขายังไม่จ่ายไอ้สัตว์
แกได้แล้วใช่ไหม
มันเสร็จแล้วมึงกูได้เงินมันยังไม่จ่ายเสร็จมึงดูข่าวเทียบเสร็จ
แล้วมีอยู่คนเดียวแล้วไม่ได้จะตังค์
เออ
แล้วมึงมาบอกกูไปกินยาทำไม
กับเขา ดูดิเนี่ย
เออ
มึงมาบอกกูทำไม
เออเออ
ถ้ากูไม่เอามึงทำอะไรกูได้
มาดิ
อืมอายุเคลียร์ดิ
ฮะ
เฮ้ยยังไง
ก็มันไม่เสร็จงานกูมันยังไม่จ่ายเงินแล้วอีนั่นได้เงินมาจากกระเทียมเสร็จ
เยอะ เองก็ยังทำไม่เสร็จใช่ไหมได้ไปแล้วร้อยหนึ่ง
แล้วมึงยังไงก็เรื่องของมึงไง
เออ
แล้วมึงไม่ทำให้เสร็จ
มีคนเดียวที่ไม่ได้
เอ้ยก็ช่างมึงเลย
นี่ลุงนิงก็ได้แล้ว
เออ เออเอา
เสร็จแล้ว
ลุงนิงก็ได้
เอา
ได้ก็ไปใช้ให้ได้ก่อน
แล้ว ลุงนิงก็ได้แล้วลุงนิง
ลุงนิงได้ยัง
เออ
ก็ได้แล้ว
เออ
อ้าวเรียบร้อยไม่ได้คนเดียว
เอา
ก็ได้ตั้งแต่ตอนเต้น
มีคนเดียวที่ไม่ได้ แล้วทำทำไมนะ
อะไร
เนี่ยก็ได้หมดแล้ว
อ้าวยังไงอ่ะคุณน้อง
ใครได้ก็ได้ไปแล้วกูไม่เอามันเรื่องของกูไหมกูไม่ใช่กูอ่ะหน้าตากูไม่ใช่อ่ะ
เออ ทำไมหน่อย ก็ทำอย่างนี้อ่ะทำไมหน่อยทำอย่างนี้อ่ะหน่อย
หน่อยไหนอ่ะมึงไม่มีกินหรอกถ้ากูไม่เสร็จอ่ะ
ไอ้หน่อย ไม่ไอ้หน่อย มันให้คนให้พี่แบมก่อนได้ไงมันต้องให้
ใช่พี่ไม่เป็นไรพี่
จะไม่ให้สมจิตก่อน
ฟังนะ เสร็จยังพี่แล้วเสร็จยังครับผมจะได้เก็บลงสักที
ตังอ่ะ เออ เออ เอา
ผมจะได้ยังบอกแค่นั้น
เออเออเอาไง
แปลกๆอ่ะฉันไม่ได้ทำงานตรงนี้ฉันก็ได้ตังค์
มึงไม่กล้าล็อกกูไอ้สัตว์
เออ นั่น
มึงอย่ามายุ่งพวกขี้เงิน
เออ โอ้โห
กำลังกวาดมีน้ำถูอีกถูข้างใน
ถูถู
เอาไปเหอะแบงในสวรรค์นรกมึงโน่น
เออ
สวรรค์น
<laughs> สวรรค์
ไม่ต้อง
รกอะไร
นรก
แปลกใจอ่ะเราไม่ได้ทำงานตรงนี้แต่เราได้ตังค์
กูยังไม่ตายกูยังไม่รู้จักหรอกสวรรค์
ก็ใช่
เออ
นรก
กูยังไม่ใช้ไง
สวรรค์ สวรรค์นรก
ตัวเองไม่ได้เงินนะทำ
กูยังไม่ให้เลี้ยวไง
ข้างในเหรอ
เออเออ
น้ำยา
จะไม่จ่ายกู้ดีกว่าอะไรอ่ะไม่สนอ่ะ
เออ เดี๋ยวฉันให้เองก็ได้
เสร็จยังที่ไหนมั่ง
เอออ่ะต่อไปนะกวาดพื้นกวาดพื้นก่อนค่อยถู
ไม่ใช่ ถูกก่อนเพื่อนก็ออกหนีไม่งั้นกูไม่เอาเงินนะ
เออ เออเอาไง
บอกให้
เออให้คุณสมจิตเขากวาดก่อน
มึงอย่ามาตามกูนะเก็บพวกมึงอยู่แล้ว
เออเป็นไงนักเลงด้วย
คนกูนรก
โฟมให้ไม่ใช่เดี๋ยวโฟมให้
ที่น่าตกลงอ่ะ
นักเลงด้วย
เอาตังค์ให้
ความสะอาดอยู่ค่ะ
เออนักเลงด้วยอ้าวเอาไงนักเลงด้วยอ้าว
ไป
ไอ้กวาดไม่กวาดมาแล้วนายไม่ต้องนั่งไม่ต้องนอนกันไง
เออ
ไปช่วยแม่งเจิ้นก็ทำในนี่ดี
ลุงเน่งลุงเน่งแล้วใครเป็นคนเอาตังค์ให้เราเรา
พี่
ไม่กูออกไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยกู
กว่า เอ๊ะ
ให้อ่ะ
จะเปลี่ยนป้ายบนกูอยู่แล้ว
เออเขาเรียกกันทุกคนเลยเนี่ย
เอาเอาเอา
นะ
ไปช่วยแม่งเจิ้นก็ทำนู่นดีกว่านู่นเป็นพวงพวงนู่น
กวาดแล้วไม่ต้องมาจ่ายเงินกูนะกวาดก็ไม่ได้เกิน
พี่
ใส่น้ำยาล่ะ
ไม่ต้องมาใช้กูนะ
ไม่ต้องไม่ต้องราดไปเลยแล้วก็เดี๋ยว
พี่แบบ
ราดไปเลยแล้วไปล้าง
ว่า
ไปย่าทำไมพี่แบมไม่ได้ทำทำไมพี่แบมได้100
น้ำตรงนี้
อ้าวเฮ้ย
อ่ะ
ตัง
ไอ้หน่อยพี่แบมเขาไม่ได้ช่วยงานเลยแกให้เขาได้ไงอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเงิน
ได้
เอาคนสมจิตเขาทำงานแกต้องให้เขา
กูเนี่ย นี่กูได้เงินค่าจ้างมาเนี่ยเนี่ย800เนี่ย
เออเออเออ
เนี่ย เนี่ย
เออ
ไปเถอะพี่ไป
ไม่หรอก
เนี่ย
เถอะ
เออ
ไม่ได้
เออ
800เลยเนี่ยค่า
เออ
เขาไม่ให้
จ้าง
เออ มาโหแล้วมันมาโหแล้วมันมาโหแล้ว
ไม่มีใครเอาว่ามึงหรอกไอ้สัส
มันมาโหแล้ว
เขาไม่ให้เว้ย
มันบอกพี่แบมไม่ได้ทำงานไม่ได้ตังค์
มึงไม่ให้มึงก็ตายสิ
เออเอาเอา
กูไม่จ่ายให้อ่ะ
เนี่ย
เออเอา
มาช่วยเขาผูกแล้ว ช่วยเขาผูกเนี่ย
กูไม่ได้กูไม่ล็อกเลย
เนี่ยถ้ามึงผูกสวยกูให้100
อืม
ถ้า
อะ
เออ
มึงเก็บได้กูให้บาทหนึ่งมา
บาทหนึ่งกูจะเอามาทำเหี้ยอะไร
แล้วถ้ามึงออกได้กูให้เตะเลยมา
มาเด้
ก็ออกมาดิมาทำดิ
ก็เนี่ยทำไมกูจะออกไม่ได้
เออ
ก็มาทำดิ
เออเออเอา
มึงท้ากูกูออก
เอาเอา
มึงมาทำให้เสร็จดิ
ได้ มาเด้มา
เออ
มึง
เด้
เอาเอา
มาอ้างกูไม่ให้อ่ะ
มาเนี่ยกูออกได้
เอาเอา
มึงไปเก็บทิ้งซะพวกนี้อ่ะ
เออเออ
นะก่อนที่เขาจะผิดคัน
พ่อแบน มาช่วยได้ให้
มึงไม่ต้องมาให้กูมึงบอกแกว่าเก็บทิ้งตรงไหนเนี่ย แล้วมันก็จะได้
เก็บ
เนี่ยนั่นเก็บจากนู่นมานี่
เสร็จ เอาไว้นี่ใช่ไหมเออ
เออ
เออ
แล้วมาเผามึงใช่ไหม
เออเออ
ได้
ไว้แม่เด้อ
แล้วมาบอกเงินกับเสื้อชมพูนี่100
แล้ว
เออ
เอาไปเผาที่โรงครัวโน่น
กูไม่เห็นเสื้อชมพู เห็นแต่ผีบ้าลงได้แล้วแบบเนี้ย
เดินมาเอารถจากโรงครัวมาเข็นไป
แล้วแต่มึงบอกกูมึงจะลงไปกับเขาหรือเปล่า
ใส่ฟองก่อน
เออ
เดี๋ยวมันหนีไปนะแย่เลย
ไม่งั้นมึงอย่าท้าว่าบ้านกูอยู่ไหนนะ
เออ
ทำงานทำงานเด้อเดี๋ยวเลี้ยงขนมเย็นเนี้ย
เออ เออเออ
ถ้าไม่ทำไม่ต้องซื้อกินหรอกกูมีตังค์กูไม่จ่ายสักทีไอ้เหี้ยรำคาญ
มันบ่นเอง
มีตังอะไรนะ
ว่ากูไม่ได้เดินไปไหนมาไหน
เออ มึงมันบอกว่าแกมีตังค์ไม่ยอมจ่ายสักทีรำคาญวะ
โห
มาเล่นแกแล้วหน่อย
ก็ กูก็ต้องกักไว้ก่อนเลย
เออ
กูก็ดูก่อนว่าใครทำงานเยอะทำงานน้อย
ดู
ดูว่าผ่านงานว่าเนี่ยตังเนี่ยเฮียนัทเขาให้ไว้800
เออ เหรอ
เนี่ยเฮียนัทก็ฝากกูไว้เขาบอกว่าใครทำงาน
อ้าว อ๋อแล้วเขาให้ใช่ไหม
แล้วต้องเรียงอันดับกันใครอันดับหนึ่งถึงจะได้100
เออเออ เหรอโอ้โหมันใส่แบงค์ม่วงจะเป็นของสมจิตแน่เลยอ่ะ สมจิตไปเดี๋ยวได้เงินแต่หน่อยแน่เลยแบงค์ม่วงด้วย เออมีแบงค์ม่วงกับแบงค์แดง
เก็บทำงานให้หมดนะเดี๋ยว ให้ตังค์
ใช่ <laughs> มันโมโหหน่อย ทำงานเสร็จเมื่อไหร่กูยังไม่ได้ตังค์เลยแต่พี่แบมได้ตังค์ <laughs> งานไม่ทำเลยไปได้100 มันบ่นเว้ย เออเออ คนเราก็มีความดีทำงานโอ้โหอะไรกันนักกันหนาเนี่ยพวกเธอเนี่ย
ทางมันรถโต๊ะเดี๋ยวมันจะหมดภาพไปเนี่ย เสียงเป๋งเลยว่ะ
ไอ้นี่ไงไอ้บันไดสามขั้นเอามาแล้วไงอยู่ไหน
ฮะ โอ้ยบันไดมันสำคัญเขาก็ทำงานอยู่
ไอ้เสร็จแล้ว
ไม่ถึง
เสร็จแล้วใช่ไหมหนิงนี่ไงนี่ไงห
แต่ละอันก็นานาทั้งนั้น้
นิงส่งให พี่ลุงนี่นี่บันไดนี้บันไดนี้
ไม่ถึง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 ไม่เอา
เออไม่เลยก็สวยเนาะ
ไม่ถึงไป
เขาต้องมัดไงลูก เขาก่อนได้นั่งถักเปียกันไม่เหรอ
อ๋อเหรอคะ
อย่าถักเปียแล้วไม่ดีนะ
ฮะ
เปียมันพันกันนี่ก็น่าเลย มันลากมันติดกัน
ทำได้แต่มันต้องใจเย็นไงพี่ลุง
เขาเรียกต้นอะไร ลากมันติดกัน
สวยเนาะ
ลากมันที่มันจะขึ้นมาใหม่มันติดกัน
แล้วเราทำเหมือนม่านไงพี่ลุงเนี่ยถักเหมือนม่านไงเนี่ยนะ ตัดได้เหมือนม่านอันนี้เรารอให้ยาวนะคะนี่เริ่มยาวแล้วใช่ไหมยาวถึงพื้นแล้วพอยาวแล้วเราก็จะมัดเหมือนม่านมันจะมองดูสวย เลี้ยงพอดีได้ฝนด้วยเลยงามไว นะงามไว พี่ลุงจะทำประจำตรงนี้ บางคนทำไม่เป็น เนี่ยทำเป็นม่านอย่างเงี้ยค่ะ จะมองดูสวยนะพี่ลุงเนาะ เนี่ยเป็นม่านอย่างนี้แหละนี่แหละเนี่ยแหละนะได้แล้วก็ตัดเหมือนม่านเนี่ยทำเหมือนม่าน
ก็ตัดตามไปเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยตัดที่หลังช่วงล่างนะคะ
ไอ้ หนูหนิงเอานี่ไปเก็บ
โอ้ยมาถ่ายใกล้หนูนะ
ถักก่อน ถักก่อน
แล้วโต๊ะอีหักไม่รับประกัน
ไม่หักหรอกแหม ไม่เป็นไรหมอรับเย็บ
หมดแล้ว
หมอรับเย็บ
เย็บไงก็ไม่หมดนะ
<laughs> หมอรับเย็บ เนี่ยสมจิตเขาทำเห็นไหมเนี่ยโอ้อะไร
เย็นก่อนว่ามันสวยไหม
คนทำงานไม่เห็น
ฝาดเสร็จไปแล้ว
มาโหที่พี่แบมไม่ได้ทำไม่ได้ตังค์ไง <laughs> โอ้โห คนทำยังไม่ได้ตังค์ไอ้คนที่ไม่ทำได้ตังค์
เดี๋ยวจะให้นุ่งหนิง150เนี่ย
เนอะ เอาง่ายๆแบงค์ม่วงก็เป็นของคุณสมจิตดิ แบงค์ม่วงอ่ะไง หน่อยแกต้องเคลียร์ให้ดีนะแกทำงี้ไม่ได้นะ เฮียให้มันตั้ง800เคลียร์ดีๆนะ
อย่าถ่ายไฟเด้อ
เคลียร์ไม่ดีมีโวยนะ
โอ้อ้วนเนี่ยตัวมันหนักแค่วันเนี้ย ไม่ได้กินข้าวอะ มันกินอะไรมาวะเนี่ย
เหยียบขอบๆดิพี่ลุงอย่าเหยียบตรงกลางมันเรียงขึ้นโต๊ะอ่ะเหยียบขอบๆ
โอ้ยเอาไอ้นี่ดีกว่าแม่เจิ้น
เหยียบขอบๆก็นี่ไงน่ะเอาลงไปแล้วบันไดอ่ะ
อันเนี้ยมันหักเลยนะอันเนี้ย
บันไดเหล็กอ่ะ บันไดเหล็กอ่ะ
ต้องใช้บันไดดิ
ยืนบันไดเหล็กก็พอดีเป๊ะเลยแหม
แม่เจิ้นเอาบันไดเด็กไปดิบันไดเด็กอยู่ตรงเนี้ยอันเนี้ยมันยุบ
โอ้บันไดเหล็กมันพังแล้วดูแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่บันไดเหล็ก3ขั้น
มันมีอีกอันนึงอันเล็ก
พูดถึงบันไดเหล็ก
เอาไม้หน่อย
อันเล็ก
นี่ไงมา
เนี่ยเอาไปให้เขา
นี่ไง หนิงเอาขึ้นมาทำไมป้าผมลงไปข้างล่าง
นะฮะเอาขึ้นไปตรงโน้น
ก็เดี๋ยวเรามาข้างล่างพี่รู้ค่อยเขาเอาโต๊ะ
อันนั้นน่ะ
บอกก็เหยียบ
ลงไป
แก
นะบันไดเหล็ก
มันหักแล้ว
ย่าเหยียบประจำอยู่
ให้มันทำเบาๆ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันหักเพราะน้ำหนักตัวแกมันเยอะ
มันได้บอกบันไดเหล็กมันได้นะน้ำหนักได้หมดแหละ
โอ้หลายปีแล้วนะเลย
โอ้ยเนาะ
นี่อันเล็กไม่หัก
ฉันขึ้นอยู่ประจำ
ไม่ฝาดนะฝาดด้วยเด้เอาตีนเขี่ยไม้ไปมาฝาดแข็งมาทำ
ฉันเหยียบอยู่ประจำเลยนะ
ไปก่อนคนขัง
เออ
เอามือกอยๆเอาเข้าใต้ต้นไม้
เออ
ใบไม้แห้งอ่ะโกยเข้าใต้ต้นไม้
ใช้จังแล้วก็ตังไม่จ่าย
อันนี้เสร็จยังตรงนี้อ่ะ
เออก็นั่นน่ะเอามือโกยใต้
เจ็ด
ไม่ตรงนี้เสร็จยัง
ต้นไม้
สมจิต
วันนี้คอยทำทีละอัน
สมจิตใช้จังกระตังไม่จ่าย
ไม่ต้องบอกงั้นกูทำไม่ได้เหมือนมึง
เออ ใช้จางกระตังไม่จ่าย
ไม่ต้องจ่ายแล้วเอาไปกล่องกูเอง
เออ
นั่นน่ะเอานั่นน่ะใบไม้แห้งๆน่ะไว้ใต้
เออ
ไม่ใช่มึงใบไม้ที่ไหนมึงบ้านกูต้องกวาดตรงนี้มีใบไม้สดด้วย
ต้นไม้เลย
เอ
มันต้องปลูกมัน
อโอ้โห
ปลูกกระ
ต้องไป
แดงได้ไง
เอาไปกวาดให้
พี่ยาก
อืม
แล้วตรงนี้มึงไม่ทำก็ไม่เป็นไรขอ